หลังจากที่กัดกรดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะผมก็จะมา ค่อยๆเทน้ำกรดออกเนาะเดี๋ยวเราแยกน้ำกรดไว้ต่างหากนะครับ น้ำนี่เขียวเลยนะครับ ตอนนี้เรากัดในติก เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยวมาล้างชิ้นงานให้สะอาดนะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะเริ่มเห็นเส้นทองแล้วนะครับ เวลาล้างก็ค่อยๆล้างนะครับสังเกตดีๆนะครับมันจะมีเส้นทองหลุดไปกับน้ำนะครับ เราก็ค่อยมาเก็บละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้เป็นการล้างหยาบนะครับเพื่อนๆนะ ล้างหยาบไปหนึ่งรอบก่อนนะครับ เราก็กลับมากรองอีกหนึ่งรอบนะ เส้นทองมันหลุดไปอยู่แล้วแหละนะครับกับน้ำนะ ทองเนี่ยมันจะหลุดไปอยู่ในน้ำข้างล่างด้วยนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆค่อยมากรองอีกหนึ่งรอบนะครับถ้า เพื่อนๆล้างเสร็จแล้วนะครับนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทองมันอยู่ยังไงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็น ทองคำนะครับเห็นไหม IC ตัวไหนไม่รู้ IC สี่เหลี่ยม <laughs> IC น่าจะเป็นขาบอลนะครับเห็นไหมเส้นทองเขาเนี่ยจะ อยู่รอบหมดเลยนะครับเห็นไหมอยู่ตามรอบกระจกนะครับ แล้วก็มีเปลวทองคำเห็นไหมตัวนี้เป็นเปลวทองนะครับทองคำ นะฮะ ตัวนี้เป็น IC ขาบอลเนาะ ถ้าเป็น IC RAM นะครับ IC RAM ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมอยู่ตรงกลางนะ เนี่ยอยู่ตรงกลางแบบนี้เห็นไหมครับมันจะมีสีทองทองอยู่นะครับ จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ IC RAM นะครับเห็นไหม ทองคำเขาเนี่ย ก็จะอยู่ตรงช่วงกลางเห็นไหมครับ นะครับนี่นะ เล็กๆนะครับถ้าหลุดไปคือเก็บไม่ได้ละนะครับ การต้มก็ สำคัญเหมือนกันนะครับ การต้มการล้างนะครับถ้าล้างดีเนี่ย ยังไงก็ได้ทองนะครับแต่ถ้าล้างไม่ดีเนี่ยเททิ้งนะครับก็ไปกับน้ำหมดนะครับต้อง ระวังนะครับใจเย็นๆนะครับ ต้มวันหนึ่งอ่ะแล้วก็ล้างวันหนึ่งพรุ่งนี้เข้ามา AR นะครับ เห็นไหม ทองเขาจะเส้นเล็กๆนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมล้างเสร็จก็ น่าจะได้ AR พรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆนะวันนี้ไม่น่าจะทันนะครับ ติดมือนะครับก็ล้างออกเนาะ เพื่อนใส่ถุงมือด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวมาทำตามช่างเก่งไม่ได้นะต้อง safety ตัวเองนะครับ เดี๋ยวย้ายลงบิ๊กเกอร์นะครับ การสกัดทองด้วย IC นะครับก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเพื่อนๆนะ ต้มเสร็จนะครับต้มก็เอา compound ออกมาให้หมดนะครับ ต้มให้มันละลายให้หมดนะครับ ละลายหมดแล้วนะครับก็เอามา กัดกรดนะครับ กัดด้วยกรด ไนตริกนะครับเพื่อที่จะทำลายพวกโลหะ จำพวกทองแดงออกไปก่อนนะครับเราก็ค่อยมา AR อีกหนึ่งรอบนะครับ จับทองคำออกมาอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆนะ จริงๆถ้าเข้าใจหลักการก็ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ จะจบแล้วการกัดกรดของเรานะครับ น้ำในนี้ก็ เห็นไหมมีทองอยู่เนี่ยหลุดไปนะครับเนี่ย ชิ้นงานตัวนี้นะครับ มีเส้นทองหลุดไปอยู่นะ มันก็จะมี เป็นฝุ่นเล็กๆนะครับอยู่ในน้ำตัวที่เราเทนี่แหละนะครับน้ำล้างนะครับค่อยมากรองนะครับ เราน้ำตัวนี้เรากัดกรดเสร็จแล้วเนาะทีเนี้ยเรากรองเสร็จแล้วก็เอาไป AR ได้เลยนะครับเพราะว่าโลหะเราทำลายหมดแล้วเนาะ นะครับ โอเคแล้วก็ล้างเสร็จแล้วนะครับ นี่นะ เดี๋ยวมาทวนกันเนาะ ขั้นตอนแรกเราได้ IC มานะครับ IC มาเสร็จปุ๊บ เราก็เอาไปต้มกรดซัลฟิวริกนะครับให้มันละลายถ้า IC บางนะครับก็ใช้เวลาประมาณ20นาทีนะครับถึงครึ่งชั่วโมงนะครับถ้าหนาก็40นะครับประมาณนี้นะครับแต่เวลาเนี่ยมันจะไม่ตายตัวนะครับให้เพื่อนๆใช้ช้อนนะครับ ตักดูนะครับเป็นสแตนเลสเนาะ เป็นทัพพีเขาเรียกทัพพีเนาะ ตักขึ้นมาดูนะครับถ้ามันละลายนะครับ มันละลายหมด ก็พอนะครับไม่ต้องอิงว่าเอ้ยต้อง20นาที30นาทีนะครับไม่ใช่นะครับ <laughs> ช่างเก่งเมื่อกี้ต้มไป10กว่านาทีเองนะมันล้น <laughs> ล้นแล้วก็พอเลยนะครับ <laughs> มันล้นก็จบเลย เอามาล้างเลยก็ยังไม่ละลายดีเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เป็นไรพอได้อยู่เนาะ ต้มเสร็จปุ๊บนะครับให้คอมเพลมันละลายนะครับพลาสติกละลายเสร็จปุ๊บเราก็เอามาล้างทำความสะอาด เอาน้ำดำๆมันออกมาให้หมดนะครับ ออกมาให้หมดเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็มาเข้าสู่กระบวนการกัดกรดนะครับกัดกรดไนตริกเพื่อทำลายพวกจำพวกทองแดงออกไปก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็เข้าสู่กระบวนการ AR นะครับเพื่อนๆนะขั้นตอนก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนะ